พระเจ้าข้าโปรดพรมข้าเจ้าด้วยน้ำนี้ แล้วชีวี ข้าเจ้าจะบริสุทธิ์ พาคิดถึงเมื่อครารับสิ้นล้างนั้น พลันชีวาหันมาพึ่งบารมี
พี่น้องที่รัก ช่วงเวลามหาพรตไม่เป็นเพียงแค่เป็นเวลาแห่งพระเมตตาและพระกรุณาจากพระเจ้า แต่คริสตชนควรมองเห็นถึงช่วงเวลาแห่งการปฏิรูปชีวิตด้วย เพื่อจะพบกับพระพรแห่งการเริ่มต้นใหม่ ผ่านการทบทวนไตร่ตรองถึงความบกพร่อง ความผิดบาปและความชั่วร้ายที่ได้ทำในชีวิตของตนเอง เพื่อจะนำให้ได้ตระหนักถึงสิ่งที่ต้องเปลี่ยนแปลง เพราะเราหลายคนได้ใช้ชีวิตอย่างไม่ซื่อสัตย์ต่อตนเอง ด้วยการหลอกตนเองว่า สิ่งที่เราทำนั้นล้วนดีและถูกต้องแล้ว และขณะเดียวกันเราก็คิดว่า คนอื่นมีอะไรผิดบ้างคริสตชนจึงจำเป็นต้องกลับใจและมีการเปลี่ยนแปลงอย่างลึกซึ้งในความสัมพันธ์ของตัวเรา กับพระเจ้าผ่านทางพระเยซูเจ้าและกับผู้อื่น รวมถึงกับตัวเราเองด้วย เพราะการทำเช่นนี้เท่านั้นที่จะเป็นการบอกว่า เรามีการเปลี่ยนแปลงและกลับใจที่แท้จริง การฟื้นฟูของเทศกาลมหาพรต ยังเป็นการพยายามเป็นศิษย์ที่ดีของพระเยซูเจ้าอย่างแท้จริง และแบ่งปันคุณค่าทัศนคติของพระองค์อย่างลึกซึ้งยิ่งขึ้น ดังที่นักบุญเปาโลบอกกับชาวโครินธ์ว่า ทุกคนควรกลับใจ มีการเปลี่ยนแปลงสภาพชีวิต กลับมาหาพระเยซูเจ้าที่จะทำให้เราได้เป็นผู้เหมาะสมกับพระอาณาจักรสวรรค์คริสตชนต้องรู้ว่า พระเจ้าทรงปรารถนาให้เราเดินในหนทางใหม่ที่มีพระองค์ ผู้ทรงนำสู่การได้รับผลดี ในพระวรสารวันนี้ ทำให้เราเห็นถึงความคิดของพระเยซูและของพระเจ้าด้วย พระองค์ทรงปรารถนาที่จะให้อภัยและคืนดีกับผู้ที่เคยตัดสัมพันธ์กับพระองค์ แต่ได้เปลี่ยนแปลงกลับมาหาพระองค์ด้วยการเปลี่ยนแปลงวิถีชีวิตและพร้อมใช้โทษบาป เหมือนบุตรคนเล็กที่ตัดสินใจกลับบ้าน และพร้อมรับโทษหากบิดาจะให้เป็นเพียงแค่ผู้รับใช้ นอกจากนี้พระองค์ยังทรงสอนให้เราต้องมีเมตตาด้วยคริสตชนต้องพึ่งพาพระเจ้าเสมอ พระองค์เท่านั้นทรงนำให้ได้อิ่มทั้งร่างกายและจิตใจ ดังประชากรอิสราเอลที่ได้รับมานาในแผ่นดินที่แห้งแล้ง และได้รับผลอย่างอุดมในแผ่นดินคานาอัน และเป็นวันนี้ เราเองได้เห็นว่าพระเจ้าทรงประทานพระเยซูเจ้า ที่ทรงทำให้เราได้อิ่มอยู่เสมอ อาศัยศีลมหาสนิท ในตอนที่เริ่มต้นของพระวรสาร พระเยซูเจ้าถูกชาวฟาริสีและธรรมจารย์บ่นว่าที่ทรงต้อนรับคนเก็บภาษีและคนบาป พระองค์จึงสอนให้เห็นถึงพระเมตตาของพระเจ้าและความปรารถนาของพระองค์ที่ว่า ผู้ที่เชื่อในพระองค์ต้องเป็นผู้เมตตาด้วย พระองค์ทรงใช้เรื่องของบิดากับบุตรทั้งสอง ที่ลูกชายคนเล็กขอออกจากบ้านและไปประพฤติตนในทางผิดบาปและน่ารังเกียจ เขาเอาทุกสิ่งที่เป็นมรดกซึ่งบิดาให้ด้วยความรักและใจดี ไปใช้ในการดำเนินชีวิตที่เสเพลตามใจตนเอง ในที่สุดเขาจึงไม่มีอะไรเหลือ เมื่อเขาต้องไปใช้ชีวิตด้วยตนเองทำให้เกิดความยากลำบาก เขาจึงคิดกลับไปหาบิดา ซึ่งเขาได้พบว่า บิดานั้นพร้อมให้อภัยและต้อนรับเขาในฐานะบุตรเช่นเดิม บิดาจึงเป็นตัวแทนของพระเจ้าและพระเยซูเจ้าอย่างชัดเจน เพราะเขาเฝ้ารอให้ลูกชายกลับมา และทันทีที่เห็นลูกชายแต่ไกล เขาก็รู้สึกสงสารและวิ่งไปสวมกอด ความรักที่เขามีต่อลูกชายที่หลงทาง ไม่ได้เปลี่ยนแปลงไปแม้แต่น้อย การกระทำของบิดาจึงส่งผลให้บุตรนั้นเกิดความละอายใจ และสิ่งที่เขาทำก็คือมีการสำนึกผิด สิ่งนี้คือการให้อภัยที่ทำให้เกิดการคืนดี ในขณะที่ลูกชายคนโตไม่สามารถเข้าใจสิ่งที่เกิดขึ้นได้ และเกิดความไม่พอใจอย่างมาก จนบิดาต้องสอนให้เขารู้จักการให้อภัย ด้วยการมีความชื่นชมยินดีกับการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นกับน้องชายคริสตชนอาจประสบปัญหาเช่นนี้ เมื่อได้คิดถึงเฉพาะตนเอง หลงคิดว่าได้ทำดีกว่า แต่กลับมีคนอื่นที่ได้รับโอกาสมากกว่า เราจึงต้องไม่ตัดสินผู้อื่น แต่พร้อมที่จะชื่นชมยินดีกับผู้อื่นเสมอคริสตชนต้องดำเนินชีวิตตามพระเยซูเจ้าสอน ในทุกครั้งที่รู้ว่าได้ทำผิด เราต้องกลับใจหันหาพระเจ้ายอมให้พระองค์ช่วยเปลี่ยน เราต้องช่วยเหลือและมีเมตตาต่อเพื่อนมนุษย์ และนำทุกคนเข้าสู่พระเมตตาของพระเจ้าด้วย วันนี้ให้เราภาวนาว่า ขอให้เรามีความตั้งใจในการรักและอภัยทุกคน เหมือนที่พระเจ้าทรงทำต่อเรา
โปรดพรมข้าเจ้าด้วยน้ำนี้ แล้วชีวิตข้าเจ้าจะบริสุทธิ์ ข้าคิดถึง เมื่อข้ารับสิ่งเหล่านั้น หันชีวาหันมาถึงบารมี ข้าแต่พระเจ้าความรักของพระองค์มั่นคงดำรงนิรันดร์ โปรดชำระข้าพเจ้าให้บริสุทธิ์ จากบาปของข้าเถิด